ดีนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะผมครับนาราวาซาบิ มินิอะนะครับ เอาละเบิ้งคลิปไปบ่ต้องมายุ่งกับทรงผมคอยคือหูจุเจ้าเหลียวทรงผมคอยอยู่แต่บ่ต้องคือดอกมันเป็นความอินดี้ มันเป็นความอินดี้ของตัวไผตัวมันเป็นเสน่ห์ เอาละมื้อนี้ผมก็อยู่ในท้องทุ่งนากับบ้องกันซ่าที่พามานำ สิบ้าบ่นี่กับพวกครีมบ่แม่นสูบ่เกี่ยวกัน เอาละแน่นอนมื้อนี้ให้อยู่ในบรรยากาศทุ่งนาต้องมาบอกเกี่ยวกับเรื่องความฮักกันแน่นะ ความฮักนี่แต่เปรียบเปยเลยนี่มันก็คือกันจังกินส้มบักขามแหละครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้อความฮักกับส้มบักขามมันเกี่ยวอิหยังกันมันคือกันบ่ได้ผมว่าสิบะอธิบายสู่พ่อแม่พี่น้องฟังกูว่าสิมันเป็น acting กูบ่ได้เมากันซ่าเลยนี่บ้าบ่ผู้ใดสิมาดูกันซ่าหรอกสิบ้าที่นี่มันครีมบ่เกี่ยวกันเอาล่ะเฮามาเข้าฮีกันเลยเอ้ยเฮามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อันความฮักนี่นะที่มันคือส้มบักขามกันอย่างว่าเวลาที่เฮามัน หัวเฮามีผลสุดท้ายเฮาก็ต้องเจ็บแต่ตอนที่เฮามีนั่นเฮาก็บ่อยากเศร้าทั้งๆที่ฮู้ว่ามีแล้ว มันก็เจ็บตอนสุดท้ายเจ็บซ้ำๆซากๆคือแบบมันทรมานเรื่อยๆนั่นนะอันนี้บ่ได้เมาเด้ตาลอยนอนบ่อิ่มซื่อๆแล้วบัดนี้มันเกี่ยวกับหยังส้มบักขามผมสิว่าส้มบักขามมันก็คือความฮักหมองที่ว่า ยามเวลาเราอยากกินเราก็อยากรู้ว่ารสชาติเป็นจังไดมันแซ่บหรือบ่แซ่บยามเราได้กินไปมันก็แซ่บ แซ่บบัดนี้โคตรแม่งก็บ่อยากเศร้าบัดนี้ลมก็แห้งแม่งตายแท้ พอยามมากินมะขามแล้วมันแซ่บมันก็บ่อยากเศร้า ไปสิฮู้ว่ากินแล้วนี่ก็ฮู้ต้องฮู้ว่า มันก็สิปวดขี้เฮาก็ยังสิกินมันอยู่โอ้ยกินมันบ่อยากเศร้าวะฮู้ว่าเนี่ยฮู้ว่าเจ้าของสิปวดขี้ก็ยอมให้แต่ว่าได้กินน่ะนะคือบ่ตัวตายแล้วความฮักตอนเฮาเลิกกันไปมันก็สิเจ็บ กินส้มบักขามยามมากินแล้วมันก็สิเจ็บขี้คือกัน แต่แน่นอนว่ามันซ้ำซากคือกันเลยความมักนี่เวลาจบกันไปมันบ่ได้เจ็บตัวเดียวมันเจ็บซ้ำๆซากๆกินส้มบักขามคือกันยามเวลามันขี้แตกมันก็ขี้ซ้ำๆซากๆขี้เดียวเดียวก็บ่สุดโคตรแม่มนี่ขี้ก็ออกแต่น้ำตอนก็จักไปใส่หมด แสบดาก เป็นตาสั่งไปละมื้อนี้เอาเวลาอกหักก็อยากสิแนะนำ เอานี่ไปใส่สบู่เซลฟี่ไว้เข้าใจบ่ผิวมันสีขาว นี่น้ำครีมกันแดดใส่แล้วผิวมันสีขาวบ่ต้องถามผมก็ใส่แต่ผมใส่น้อยๆใส่หลายบ่ได้ครับเดี๋ยวผมสิรอผมรอขึ้นมาแล้วมันบ่ใส่สไตล์ผมเลยผมเป็นคนที่แบบต้องดำ เข้าใจปะแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน